แผ่นดินชัยนารายณ์รับบทบาทโดยพระเอกเสียงเด็ดเพชรน้ำหนึ่งรับบทบาทเป็นเจ้าขุน น้องชายของบัวขาวนะครับที่อยู่ภายในสำนักดาบครับ ตอนนี้เขาร่ำเรียนวิชาจนจบแล้ว หมายมั่นปั้นมือว่าจะกลับไปหาพี่สาว จากบทบาทการแสดงของบุรุษเมืองริงครับ พระเอกเสียงเด็ดเพชรน้ำหนึ่ง
ชื่อ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะแม่นะ ร้องบอกย่ายายชายหญิง พระเอกเมืองลิง ออกแล้ว ส่งเสียงกังวานหวานแวว กราบไป ทั่วแถวแทบเท้า ขอบคุณครับ ไม่กี่นาที จากนนทบุรีก็ถึง งานนี้ เพชรน้ำหนึ่งมาแน่ ขอบคุณครับ ชยากรเพชรกล้า บูชาพ่อแก่ ผมก็ไม่เชื่อนแช่อับเฉา ได้มารวมด้วยช่วยแสดง มารวมร่วมแรงรำร้องขอพรของครู ให้อยู่คุ้มครองให้ครูช่วยปกป้องปัดเป่า ชีวิตไอ้คุณ นี่ว้าวุ่นกว่าใคร ฐานะเข้าข่ายอัตคัด บุพเพนำพา สารพัด ขัดสน จนจัดจับเจ้า ต้องจากบัวขาวพี่สาวตาคมจากแม่ ที่ผมพันผูก มาทำงานต่างถิ่นหวังสิ้นความทุกข์ให้ทั้งสองมีสุขคลายเศร้า จะงานอะไร ได้สิบร้อยเหนื่อยหนักมากน้อยไม่หนี เผาทานหวานไทยขุนไปทุกที่ทำงานให้กระปรีกระเปร่า คิดว่าราบรื่นแต่เมื่อคืนนอนหลับ เกิดฝัน เห็นภาพแม่ผม กับบัวขาว เจ้าตาคม นั่งเรือรับลมรบเรา พายเรือเย็นช่ำชมธรรมชาติและมีสิ่งผิดคาดเกิดขึ้น ทั้งฝนทั้งลมแม่ผมแกลื่นสองคนโดนคลื่นซัดเข้า คลื่นซัดเรือลม แม่จมหายลับน้องผมด้วยครับเคว้งคว้างถูกคลื่นซัดหายไกลห่างนี่หรือจะเป็นลางบอกเงา ตื่นมาอย่างไร ฝันก็ไม่ลางเลือนความฝัน มันเหมือนจริงมาก ห่วงแม่และน้องสองคนนัก ยามขุนพัดพรากพงเผา ฝันดีหรือร้ายอย่างไรไม่รู้เลยกลับบ้านมาดู ไม่เดา
จากบทบาทการแสดงของพระเอก เพชร น้ำหนึ่งครับรับบทบาทเป็นเจ้าขุนหลังจากที่ร่ำเรียนจนจบมีงานมีการทำเขาก็หวังว่าจะกลับไปรับพี่สาว เข้ามาอยู่ด้วยกัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
พี่สาวเขาก็คือบัวขาวครับ
พี่ผอขอบคุณแม่วลีนะครับขอบคุณ แม่ขวัญจิตด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณ พี่เสน่ห์ด้วยนะฮะ ชีวิตของผมเจ้าขุน จากบ้านจากที่อยู่มามาหางานทำอยู่ต่างถิ่น เพราะคิดว่าโตอยู่ปัจจุบันนี้เสาหลักครอบครัวก็คือผมหางานส่งเงินไปที่บ้านแต่เมื่อคืนนี้ฝันร้ายแบบที่ไม่เคยฝันมาก่อน
พี่ครับพี่ครับ ในบ้านนี้มีคนชื่อพี่ขุนไหมครับ
มีครับผมเอง
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับพี่ขุนใช่เป็นน้องน้องชายของพี่บัวขาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่บัวขาวมีผัวให้นามว่าคุณพลสุริยาและตอนนี้คุณพลสุริยาได้ส่งพี่บัวขาวไปเมืององค์จักรพรรดิแล้วครับ
ส่งบัวขาวไปเมืองจักรพรรดิ เท่ากับส่งไปตายนี่ ไอ้สุริยามันกล้ามายามสร้างสิ่งเลวทรามเสื่อมเสีย ไอ้ใจมา กล้าส่งเมีย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณนะฮะ ไอ้ใจมากล้าส่งเมียเห็นทีต้องเคลียร์กับเขา ถ้าทำพี่กูตายโดยไม่ไตรไม่ต้องโทษมึงสิก็ต้องนอนเตาไอ้สุริยะ
เจ้า